ชี้เป้าพื้นที่สีเหลืองเสี่ยงฝนตกหนักค่ำนี้ถึงพรุ่งนี้ สวัสดีค่ะมาพบกันในช่วงค่ำของวันพุธที่ 7 สิงหาคม 2567 มาร่วมกันติดตามรายงานสภาพอากาศจากกรมอุตุนิยมวิทยาและเว็บไซต์ต่างประเทศกับหอกระจายข่าวชาวบ้านค่ะ ภาพรวมบริเวณประเทศไทยของเราเริ่มมีฝนลดลงแล้วส่งผลดีต่อพื้นที่ที่ยังคงประสบอุทกภัยระดับน้ำที่ท่วมขังจะได้ลดลงและกลับเข้าสู่สภาวะปกติได้ แต่อย่างไรก็ดียังคงมีบางพื้นที่ที่จะเสี่ยงเจอกับฝนตกหนักในค่ำวันนี้ถึงวันพรุ่งนี้เนื่องจากอิทธิพลของลมมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่ยังคงมีกำลังปานกลางประกอบกับหย่อมความกดอากาศต่ำที่ยังคงปกคลุมบริเวณประเทศเวียดนามตอนบนและอ่าวตังเกียแต่ในวันพรุ่งนี้หย่อมความกดอากาศต่ำดังกล่าวจะสลายตัวไปจะส่งผลอย่างไรต่อลักษณะอากาศบริเวณประเทศไทยของเราบ้างพื้นที่ใดยังคงเป็นพื้นที่เสี่ยงภัยสีเหลืองเฝ้าระวังฝนตกหนักไปติดตามรายงานสภาพอากาศพร้อมกันค่ะ
ขอขอบคุณทุกกำลังใจและการติดตามที่มอบให้แอดมิน ขอขอบคุณทุกการแชร์ที่เห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์กับพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะคะ เชิญติดตามรับชมรับฟังได้เลยค่ะ
จากรายงานของสำนักทรัพยากรน้ำแห่งชาติหรือสทนช.บริเวณประเทศไทยของเรายังคงมีสถานการณ์อุทกภัยในพื้นที่ 6 จังหวัดได้แก่บริเวณจังหวัดเชียงรายที่อำเภอแม่จันและอำเภอเชียงแสน จังหวัดพะเยาที่อำเภอเชียงคำและอำเภอเทิง จังหวัดแม่ฮ่องสอนที่อำเภอสบเมย จังหวัดน่านที่อำเภอเวียงสา อำเภอบ่อเกลือ และอำเภอท่าวังผา จังหวัดเพชรบูรณ์ที่อำเภอหล่มสัก และจังหวัดปราจีนบุรีที่อำเภอกบินบุรีและอำเภอเมืองคาดว่าสถานการณ์น้ำจะคลี่คลายไปในทิศทางที่ดีเนื่องจากแนวโน้มว่าบริเวณประเทศไทยของเราจะเริ่มมีฝนลดลงแต่อย่างไรก็ดียังคงมีโอกาสเกิดฝนฟ้าคะนองและมีฝนตกหนักบางแห่งพื้นที่เสี่ยงภัยยังคงต้องติดตามสถานการณ์และเฝ้าระวังอย่างต่อเนื่อง จะเห็นได้จากโมเดลว่าในค่ำวันนี้มีโอกาสเกิดฝนฟ้าคะนองบางแห่งในบริเวณภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือภาคกลางกรุงเทพมหานครและปริมณฑลรวมถึงภาคตะวันออกและภาคใต้ตอนกลางจนถึงตอนล่างบางพื้นที่จะมีฝนตกต่อเนื่องไปจนถึงช่วงเช้ามืดของวันที่ 8 สิงหาคมส่วนมากในบริเวณภาคเหนือตอนบนและภาคตะวันออกแถบชายฝั่งในขณะที่วันพรุ่งนี้อิทธิพลหลักปัจจัยเดียวนั่นคือมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่ยังคงพัดปกคลุมทะเลอันดามันประเทศไทยและอ่าวไทยจะมีกำลังอ่อนลงประกอบกับหย่อมความกดอากาศต่ำที่เคยปกคลุมบริเวณประเทศเวียดนามตอนบนจะสลายตัวไปลักษณะดังกล่าวจะส่งผลทำให้ภาพรวมบริเวณประเทศไทยของเราจะมีฝนลดลงแต่ยังคงมีโอกาสเกิดฝนฟ้าคะนองและมีฝนตกหนักบางแห่งจะเห็นได้จากโมเดลว่าในช่วงบ่ายจนถึงช่วงเย็นกลุ่มฝนจะแผ่กระจายตัวเพิ่มมากขึ้นแต่มีโอกาสเกิดฝนฟ้าคะนองกระจายตัวเพียงบางแห่งเท่านั้นส่วนพื้นที่ที่มีฝนตกหนักจะลดน้อยถอยลงไปมีเกิดขึ้นได้เพียงบางจุดบางหย่อมสืบเนื่องจากสาเหตุปัจจัยดังกล่าวจึงส่งผลทำให้ในค่ำวันนี้ถึงวันพรุ่งนี้ บริเวณภาคเหนือจะมีฝนฟ้าคะนอง60%ของพื้นที่และมีฝนตกหนักบางแห่งบริเวณจังหวัดแม่ฮ่องสอนเชียงใหม่เชียงรายตากกำแพงเพชรและเพชรบูรณ์อุณหภูมิต่ำสุด23องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุด35องศาเซลเซียสได้รับอิทธิพลจากลมตะวันตกเฉียงใต้ที่ความเร็ว 5-15 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคตะวันออกเฉียงเหนือจะมีฝนฟ้าคะนอง40%ของพื้นที่ส่วนมากบริเวณจังหวัดหนองคายบึงกาฬสกลนครนครพนมชัยภูมิขอนแก่นและนครราชสีมาอุณหภูมิต่ำสุด23องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุด35องศาเซลเซียส ได้รับอิทธิพลจากลมตะวันตกเฉียงใต้ที่ความเร็ว 10-20 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคกลางจะมีฝนฟ้าคะนอง60%ของพื้นที่ส่วนมากบริเวณจังหวัดนครสวรรค์อุทัยธานีกาญจนบุรีราชบุรีสุพรรณบุรีและพระนครศรีอยุธยาอุณหภูมิต่ำสุด24องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุด35องศาเซลเซียสได้รับอิทธิพลจากลมตะวันตกเฉียงใต้ที่ความเร็ว 10-20 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคตะวันออกมีฝนฟ้าคะนอง60%ของพื้นที่และมีฝนตกหนักบางแห่งบริเวณจังหวัดชลบุรีระยองจันทบุรีและตราดอุณหภูมิต่ำสุด24องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุด35องศาเซลเซียสได้รับอิทธิพลจากลมตะวันตกเฉียงใต้ที่ความเร็ว 15-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูงประมาณ1เมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า2เมตร กรุงเทพมหานครและปริมณฑลจะมีฝนฟ้าคะนอง70%ของพื้นที่และมีฝนตกหนักบางแห่งอุณหภูมิต่ำสุด24องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุด36องศาเซลเซียสได้รับอิทธิพลจากลมตะวันตกเฉียงใต้ที่ความเร็ว 10-20 กิโลเมตรต่อชั่วโมงภาคใต้ฝั่งตะวันออกมีฝนฟ้าคะนอง40%ของพื้นที่และมีฝนตกหนักบางแห่งบริเวณจังหวัดพัทลุงสงขลาปัตตานียะลาและนราธิวาสอุณหภูมิต่ำสุด23องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุด35องศาเซลเซียส ได้รับอิทธิพลจากลมตะวันตกเฉียงใต้ที่ความเร็ว 15-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมงทะเลมีคลื่นสูงประมาณ1เมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า1เมตร ภาคใต้ฝั่งตะวันตกมีฝนฟ้าคะนอง70%ของพื้นที่และมีฝนตกหนักบางแห่งบริเวณจังหวัดภูเก็ตกระบี่ตรังและสตูลอุณหภูมิต่ำสุด23องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุด32องศาเซลเซียส ได้รับอิทธิพลจากลมตะวันตกเฉียงใต้ที่ความเร็ว 15-35 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูง 1-2 เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง คลื่นสูงมากกว่า 2 เมตร ระยะนี้คลื่นลมบริเวณทะเลอันดามันและอ่าวไทยยังคงมีกำลังปานกลาง ขอให้พ่อแม่พี่น้องชาวเรือบริเวณดังกล่าว เดินเรือด้วยความระมัดระวัง และหลีกเลี่ยงการเดินเรือบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง แนวโน้มลักษณะอากาศในค่ำวันนี้ถึงวันพรุ่งนี้ ภาพรวมจะมีฝนลดลงนะคะ แต่ยังคงมีโอกาสเกิดฝนฟ้าคะนอง และฝนตกหนักบางแห่ง พื้นที่เสี่ยงภัยยังคงต้องติดตามสถานการณ์ และเตรียมตัวรับมืออย่างต่อเนื่อง พื้นที่ใดรอคอยฝน ขอเป็นกำลังใจให้ฝนเข้าไปตกไวๆค่ะ ส่วนพื้นที่ที่ยังคงประสบอุทกภัย แอดมินและทีมงานขอให้ระดับน้ำกลับเข้าสู่สภาวะปกติ พ่อแม่พี่น้องบริเวณดังกล่าว ให้ได้รับการเยียวยาช่วยเหลือโดยไว เมื่อติดตามแนวโน้มลักษณะอากาศล่วงหน้าร่วมกันแล้ว อย่าลืมดูแลสุขภาพด้วยนะคะ สุดท้ายนี้ต้องขอขอบคุณทุกท่านที่ร่วมรับชมคลิปของเรา ขอขอบคุณทุกท่านที่ร่วมคอมเมนต์รายงานสภาพอากาศร่วมกัน กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นการกระจายข่าวสาร ให้เกิดประโยชน์กับพ่อแม่พี่น้องท่านอื่นๆนะคะ ขอให้ทุกท่านมีความสุข สุขภาพแข็งแรง เฮงๆ รวยๆ ด้วยความรักและห่วงใย จากหอกระจายข่าวชาวบ้านค่ะ สวัสดีค่ะ